งามไหมคะพี่น้อง ขาวอยู่เด้อค่ะบ่เฒ่าเด้อดอกไงแต่บ่เฒ่า ขนาดฝนมาเหรอ เงานี่ไหมคะ ไม่แก่นะคะ น้องที่ว่าเก็บเห็ดเฒ่า เห็นว่ามันดอกไง อันนี้ฮอยงัวเตะมั้งเนี่ยเนาะ งัวหลายค่ะ ปาดลึกๆเลยค่ะจังบ่ได้ไปแต่งอีก สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเย็นอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 14 กันยายน 2565 อันนี้ EP ที่ 2 นะคะ ของมื้อนี้นะคะรอบที่ 2 หลังจากที่เย็นเอากระตาเห็ด ไปทอนไว้แล้วนะคะ งั้นสิพาพี่น้องมาหาเก็บต่อค่ะ บ่ได้ไปไกลหรอกค่ะพี่น้อง พออีกแล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆหันๆเลยบานเพอเวอร์เพเวอยู่ค่ะ ซ้ำจานนี่แหละค่ะพี่น้องเฮาไปลุ้นและติดตามนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายบันไดนะคะ นี่ค่ะ อู้ ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ สองดอกแรกแหกหมานค่ะ ตาที่สอง ตาไม่หมานคักอยู่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ คันยางถึกหม่องก็บ่ได้ยางไกลค่ะพี่น้อง มันออกเป็นหม่องเป็นหม่อง ดอกกำลังกิน แต่ว่าคือสิได้ตัดเครื่องค่ะ อันย้ำแกงมันดอกใหญ่โพดค่ะ บางหม่องก็ห่าง บางหม่องก็เป็นจุ่มค่ะพี่น้อง ติดกันค่ะ ไม่รู้ว่าถอไปนะคะเนี่ย ตัวดอกนี้ถอแล้ว ลองดู อึ๊บ บ่ทันถอค่ะ นี่ค่ะทองเขาอยู่ อึ๊บแต่ว่ามัน เหนียวติดใบไม้
เห็นหัว
กระแดดค่ะเยอะ เห็ด น้องสิเหลียวเห็นบ่น้อ โอ้ย แดดจ้าแฮง แต่ว่าขันบ่แดดก็บ่ได้ค่ะ ขันฝนมานี่ก็คือเปื่อยหมดเลย เพราะว่ามันบานเต็มที่แล้วค่ะ เน่าแล้วมั้ง อันนี้น่าสิได้บ่ล่ะ มันเอาได้อยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนสิฮอดบ้าน เป็นเขียวต่อไปค่ะ มันแดดค่ะพี่น้อง แดดจนเห็ดไหม้เลยเนี่ย ดอกใหญ่ค่ะ เฒ่าบ่น้อ บ่เฒ่าค่ะ อันนี้ปล่อยซะค่ะ ปล่อยละ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เนาะ โอ้ย เงืองซ้ำ สี่ห้าดอกนี่เต็มกะต่าพอดีอะค่ะเนี่ย มีแต่ดอกจังหยัก <laughs> บ่เฒ่าเด้อค่ะเนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง มันห่างแต่ว่าดอกนี่ค่ะพี่น้อง มันห่างแบบนี้เลย ไม่ได้พี่น้องมั้ง นี่ อยู่เป็นหม่องละดอก แต่ว่าดอกใหญ่แฮง มาเก็บพี้ก่อนนั่น ทางพุ่นเพิ่นเสียงดัง โอ้ย ใหญ่กว่าทางอันนอกอีก นี่ค่ะ โอ้โห ดอกบักใหญ่ นี่ค่ะ มันเป็นจั่งซี้ เก็บเอาค่ะพี่น้อง บางดอกมันก็บ่ได้ถ่ายเด้ มันหลาย แต่ว่ามันห่าง บ่ได้เป็นจุ่มค่ะ ยังก็สิถ่ายเอาแต่ดอกงามๆให้พี่น้องเบิ่ง ดอกใดอยู่ดอกเดียวก็บ่ได้ถ่ายค่ะ ก็เก็บเอาใส่ตาเลย งามไหมคะพี่น้อง ขาวอยู่เด้อค่ะ บ่เฒ่าเด้อ ดอกใหญ่แต่บ่เฒ่า ขนาดฝนมาเหรอ อุ้ย อันนี้ปวกกิน บ่ได้เฒ่าหรอก แต่ว่าปวกมันกิน เห็นตัวปวกปะคะ ปวกค่ะ ปวก มันปวกกิน ไปล้างเอา นี่ค่ะ ไงกว่านี้
ของไก่
ไก่ป่า เงานี่ไหมคะ ไม่แก่นะคะ น้องสิว่าเก็บเห็ดเฒ่า เห็นว่ามันดอกไง อันนี้ฮอยงัวเตะมั้งเนี่ย เนาะ งัวหลายค่ะ ปาดลึกๆ เลยค่ะ จั่งบ่ได้ไปแต่งอีก ก็เป็นผลงานกะต่าที่สองของเรานะคะ พี่น้อง เองก็สิเอามาไว้แล้วค่ะ มันหนักแฮง นี่ค่ะ ยังสิเทใส่ตะกร้าผ้าไว้ อึ๊บ เต็มเลย นี่ค่ะ ไปต่ออีกค่ะพี่น้อง เป็น EP ไปนะคะ อึ๊บ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นนะเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้น EP ที่ 3 ค่ะ กะต่าที่ 3 สิได้หลายคือเก่าบ่นะคะพี่น้อง ไปกันค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ จุ๊บๆ